ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบของเราทั้งสี่สาวด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือ Sexy Devil จากสาวๆจาก Penthouse ค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ จากสมาคมธุรกิจการถ่ายภาพค่ะนะคะ เมื่อกี้ยังดังไม่พอน้องบอกจะลงแซ่
นี่ อย่างนั้นเดี๋ยวเรา
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ เยี่ยมมาก
พี่ๆคงไม่อยากจะฟังเสียงเราแล้ว
ๆไม่ได้ต้องฟัง
เราจะต้องทำไมล่ะคะ
เพราะว่า เรายังมีเทคนิคดีๆด้วย
ใช่แต่ว่า
ถ้าไม่มีเราสาวๆไม่ออกมานะ
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นให้น้องเขาแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะ
ได้เลยค่ะคุณ
คนแรกชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อจิสาค่ะ
น้องจีจ๋าค่ะคนที่สองค่ะ
ตาค่ะ น้องตุ๊กตา
เฟิร์สค่ะ
น้องเฟิร์สและ
กวางเหลียวหลังค่ะ
น้องกวางเหลียวเหลาและดิฉันด้วยสิคุณ
ของคุณเป็น
กระเตี้ยค่ะ
ไม่ใช่กระต่าย
ขออภัย นะกระต่ายไม่มามาแต่กระเตี้ยนะคะ
ก็เนี่ยแหละ
ยอม
ที่มาของคำว่าไม่ใช่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตีย
เตี้ยค่ะ ดีนะที่คุณไปยืนอยู่ข้างๆน้องเขา เพราะว่าไม่งั้นดิฉันดับเลย
อ่ะงั้นตอนนี้นะคะสำหรับเทคนิคการถ่ายภาพ
นะคะ
portrait สำหรับสาวเซ็กซี่จะถ่ายยังไงให้สวยให้ปังวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะกราบเรียนเชิญนะคะคุณชิดชนกวิทยาวิโรจน์ค่ะขึ้นมาให้คำ
ค่ะ ช่างภาพนิตยสาร Penthouse นะคะซึ่งจะขึ้นมาพูดคุยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เพนเฮาส์นะคะ
สวัสดีค่ะ นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทำการพูดคุยนะคะกับทางด้านของต้องเรียกว่าอาจารย์แล้วล่ะกับความเซ็กซี่แบบนี้นะคะ
ใช่ ระดับนี้ต้องอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยสามารถถ่ายรูปสาวๆนะคะบางทีเนี่ยแต่ละคนนะคะแต่ละหุ่นเนี่ยอาจจะมีข้อบกพร่องไม่เหมือนกันอย่างคุณต่าย
ใช่ คุณคะ
หน้าสวยแต่อาจจะสั้นไปนิดนึง
ค่ะ ไม่เน็ตละค่ะนะคะลืมไว้ที่บ้านหลายอยู่นะคะหลายนิ้วอยู่นะคะ
อาจารย์มีวิธีการถ่ายภาพอย่างไรให้คนนั้นออกมาปิดข้อบกพร่องแล้วก็สวยในทุกมุมคะ
อาจารย์บอกว่าของต่ายคือต้องปิดไปเลยเหลือแต่หน้า
โดยปกติแล้วถ้าเกิดคน
ค่ะยังต่ายยังไงคะ
เป็นที่มุมกล้องที่เราถ่ายนะครับว่าเราจะอยู่ระดับไหนแนวระนาบเดียวกับตัวนางแบบแต่ถ้ากรณีนางแบบที่มีส่วนสูงไม่เยอะหรือว่ายังไงเนี่ยเราอาจจะต้องช่างภาพไม่อาจจะต้องย่อตัวลงหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อถ่ายที่จะให้ดูขายาวขึ้นอะไร
แต่ถ้าอาจารย์พิชนกจะถ่ายตายอาจจะต้องคุกเข่าเลยนะเพราะว่า
อาจจะนอนราบไปกับพื้น
คือ เอาอาจารย์คะนอนราบเลยเหรอคะโอ้โหนะคะเรียกว่านั่นแหละมันเป็นเทคนิคเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องใช้ได้หมดนะทุกอิริยาบถค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดคุยกับอาจารย์ต่อแต่ว่าในช่วงนี้เดี๋ยวให้น้องๆเขาไปพักผ่อนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปโพสท่าต่อตรงนู้นถูกไหมคะ
ครับ ครับที่บูธโมโฟโต้นะครับ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะสอนเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับ
ปรบมือให้น้องๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปตามตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเขาจัดแสงจัดไฟไว้อ่ะ แต่ก่อนอื่นแต่ต้องขอพูดคุยกับอาจารย์ชิชนกนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่านอกจากจะเป็นในแต่ละวันเนี่ยมันธีมต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นการถ่าย
การถ่ายภาพนางแบบเนี่ยก็จะเป็นแนวใสๆน่ารักหรือว่าอย่างวันนี้เป็น
ค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นแนวใสๆน่ารักแต่วันนี้จะเป็นแนวเซ็กซี่
ค่ะ
ดูร้อนแรงดูอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็ถ่ายทอดความเซ็กซี่ออกมาจากช่างภาพเนี่ยผ่านเลนส์เพื่อที่จะให้ผู้รับสารต่อไป จะมีเทคนิคยังไงเดี๋ยวลองติดตามชมดู
ค่ะ นะคะซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะคะทางด้านของอาจารย์ชิชนกก็จะไปกดชัตเตอร์รัวๆเพราะจริงๆเป็นคนพูดไม่เก่งแต่กดชัตเตอร์ภาพสวยแล้วก็เทคนิคดีมากนะคะมีการอธิบายด้วยใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะอธิบายเทคนิคคร่าวๆเบื้องต้นอะไรว่าวิธีการถ่ายทอดทำยังไงวิธีการถ่ายรูปที่จะให้ดูแล้วภาพมีอารมณ์ ออกมาได้มากที่สุดเนี่ยทำอย่างไรอะไร
ค่ะแต่จริงๆความเซ็กซี่เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเซ็กซี่ในเรื่องของการแต่งกายเท่านั้นหรือรูปร่างของนางแบบเท่านั้นมันสื่อทางสายตาด้วยถูกไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ มันสามารถถ่ายทอดออกมาทางสายตาแล้วก็ความรู้สึกอารมณ์
จ้ะ
ของนางแบบเนี่ยเราสามารถ present ตรงนั้นออกมาได้เนี่ยตรงนั้นถือว่าเราค่อนข้างที่จะ success เพื่อ ถ้าถ่ายทอดออกมาแล้วประกอบกับองค์ประกอบภาพการจัดองค์ประกอบภาพการจัดแสงเสียงอะไรการจัดแสงสีออกมาได้เนี่ยถือว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะนะคะอย่าลืมว่าเดี๋ยวไปติดตามกันต่อที่บูธของโปรโฟโต้นะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยคุณสามารถเก็บบรรยากาศดีๆเก็บรูปของน้องๆเนี่ยร่วมกิจกรรมได้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับการชิงรางวัลค่ะนะคะการถ่ายภาพเป็นภาพนิ่งนะคะและภาพลงในเรียวก็ได้นะคะมูลค่าของรางวัลมูลค่าถึง 200,000 กว่าบาทด้วยกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังเทคนิคดีๆทางด้านของอาจารย์พิชนกค่ะนะคะที่บูธโปรโมโต้แล้วก็คุณปุ๊กกี้จะไปด้วย
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอเชิญพี่ช่างภาพนะคะไปกับเราแล้วก็สี่สาวเซ็กซี่กันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์พิชนกวิทยาวิโรจน์ด้วยค่ะ นี่คือช่างภาพนะคะนิตยสารเพนท์เฮาส์นั่นเองผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพนะคะในการถ่ายภาพแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เขามีเทคนิคอย่างไรเพราะเขามีประสบการณ์ยาวนานนะคะมากกว่า 10-20 ปี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่สำคัญ
เซ็กซี่สุดๆนะมาในธีมชุดดำเลยนี่เลยนี่เลยเขาเริ่มแล้วของโปรโฟโต้ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะ จะบอกว่าน้องๆ
ไม่ดีด้วยแล้ว
และ
ถ่ายภาพออกมาให้
เชิญนะคะเซ็กซี่มาก็เยอะถูกความเซ็กซี่
นางแบบของเราก็
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนาะเดินอยู่ในงานเนาะเชิญได้เลยค่ะตอนนี้มีกิจกรรมที่บูธโปร
พร้อมแล้ว
เอามากล้องนี้หน่อย
เฮ้ย
เก็บไม่ได้นะ เตรียมพร้อมลูกขอ เดี๋ยวนะ
ใหญ่เป่งเลย
หนึ่งสอง ใจเลย สมมติระวังผมมันบังตานิดนึงเพราะว่าแสงไฟหลังทางนี้ หันหน้าหลอกมาหน่อยก็ได้ลูก นอกนั้นไม่มีปัญหา วางอย่างเงยหน้าเยอะลูก ได้แล้วเนอะ ได้
โอ้โหขโมยซีนของจริง สิวจะทิ่มกล้องอยู่แล้วนะ อีดอกเลย
หนึ่งสอง ข้างหน้าดีนะได้ สลับหน่อย
สลับบนล่างเหรอ
โอ้ สลับซ้ายขวา
คนนี้กดชัตเตอร์กันรัวเลยหรือว่าอาจจะปากล้องมาอะไร
ไปแล้วไปกันหมด
นั่งแคบไปเลย
นั่งกลางขาตรงนั้นเลย แล้วพยายามยื่นตัวเข้ามา
เพราะว่าเข้ากันหมดแล้ว
ใช่ใช่ตรงนี้ไปทาง
ดีได้ balance นะ
เฟิร์สคานแข่งเลยหันตูดมาทางพี่นี่คานเลยคานเลยคานเข่าต่ำเข่าต่ำเข่าต่ำข้างล่างลูก
เข่าลงมานึง
แอนลงไปหมอบเข่าหมอบศอกลูก
กระดกก้น
ดี
วางก็
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ไม่เป็นไร
นิ่งนะคะทุกคนช้าๆ
เดี๋ยวครับลูกนึง ใครมั่งครับ
เมื่อย
นะ
เฟิร์สนอนหงายโชว์สิ
แสดงว่ามันอาจจะไม่ดันไม่สุดหรือไงอะไรก็ลอง ที่ขั้วมันไม่ Contact กันนะครับ
เก่งในได้ปะ
ก็ความสำคัญจริงๆในการถ่ายรูปลักษณะของนูดอะไรพวกนี้มันจะมีความสำคัญในการเราถ่ายทอดอารมณ์สมมติเรามองด้วยตาเนี่ยเราเห็นว่าเซ็กซี่ ทีนี้เราจะสามารถถ่ายทอดผ่านเลนส์ผ่านแสงได้ยังไงโดยที่จะมีการจัดองค์ประกอบของภาพแล้วก็แสงแล้วก็สีเสียงไอ้สีแสงต่างๆ
ไม่ได้มอง ผมไม่ได้มอง
อันนี้สำคัญอยู่ที่ทักษะของแต่ละท่าน
แล้วพี่ลองมองว่ามันออกไหม
ว่าเราต้องฝึกฝนบ่อยๆ
ติดแฟลชไว้ก่อน
ไปคิดไปทึกอะไรก็ลองฝึกดูบ่อยๆหรือว่ามีโอกาสก็ลองถ่ายคนที่บ้านดู
พี่ลองดูว่าแฟลช เนี่ย
แต่ถ้าในกรณีหลายๆท่านแล้วก็เรา control อะไรค่อนข้างยากก็เข้าใจนะ
ไอ้นี่ไม่ออกไม่เอาละ ถ้าทำไมมันออก
สิ่งสำคัญในการถ่ายรูปลักษณะนี้คือ
ไม่เป็นไรครับ
การจัด curve ของนางแบบด้วยหมายถึงว่าโดยปกติแล้วอ่ะ
ต่อเนื่องแล้วว่าเป็นยังไง
การถ่ายรูปลักษณะนี้มันจะเป็นตัว S ตัวให้ดู
อันนี้พี่กดแบบรัวๆเลย
curve
เฟิร์ส
เฟิร์สมือขวาหายมือขวาหายมือขวา ออกหน่อย
แล้วขยับผมมาเนี่ย เอาไป
นั่นแหละ ดี อย่าเด้งตัวขึ้น
พยายามสองคนเปลี่ยนหน้าไปทางกล้อง
โอเค ครับ อ่ะ ครับนะ อ่ะขอแค่สองช็อต จิกเลยแล้วก็จ๋าเด้งตัวขึ้น พร้อมนะ